ที่จะทำหมี่กะทิวันนี้นะครับ เครื่องปรุงนี้เลยก็ทำการใส่ไข่ลงไปนะครับ ค่อยใส่แล้วเราก็คนคน ป๊าดโธ้ แซ่บอีหลี
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับตัวโน้ตออกเดิน วันนี้ตัวโน้ตออกเดินจะพาไปทำเมนูหมี่กะทิครับ มันจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหน วิธีทำทำยังไง ไปชมกันเลยครับ ไป
วัตถุดิบหลักและเครื่องปรุงของเราที่จะทำหมี่กะทิวันนี้นะครับ เครื่องปรุงนี้เลยก็จะมีน้ำมะขามเปียก มีพริกแกง มีน้ำตาล ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ถั่วป่นครับ แล้วก็หมูบด ไข่ไก่ น้ำปลาเต้าเจี้ยว แล้วก็มีกะทิครับ มีกะทิ กะทิเราใช้กะทิขวดนะครับ เราไม่ปอกเราขี้เกียจครับ นี่ตัวหลักของเราก็มีเส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่ผักแก้มเครื่องเคียง นี่เลย มีถั่วงอก มีแตงกวาด้วย แล้วก็มีหัวปีผักบุ้งลวกครับ แล้วก็จะเป็นพริกทอด แล้วก็มะนาวครับ นี่เราจัดเตรียมไว้แล้ว มาดูขั้นตอนการทำกันเลย มาถึงขั้นตอนการทำของเราแล้วครับ อันดับแรกเราจะเคี่ยวกะทิก่อนนะครับ
ลงไปเคี่ยว ใส่พริกแกงลงไปเคี่ยว
ใส่พริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงเอาไปเคี่ยว ลงไปเคี่ยวนะครับ หลังจากที่เราเคี่ยว พริกแกงกับกะทิเราก็ใส่หมูบดลงไปนะครับ
เป็นเครื่อง ผงชูรส
ผงปรุงรสนะครับ ผงชูรสนะครับ
รสดี
แล้วก็ใส่รสดีเข้าไปนะครับ
น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลนะครับ
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกครับ โอ้ตอนนี้ เสียงหม้อเดือดพุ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 ดเลย น้ำปลาครับ น้ำปลาตาหน่อไม้นะครับโอ้โห เป็นของคู่บ้านเลยครับ เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แค่เราบอกเฉยๆ เหยาะน้อยอร่อยมากเหยาะมากเค็มครับ นี่ใส่เต้าเจี้ยวลงไปด้วย โอ้ทำไมมันไม่เป็นใจเลย ตอนนี้เราก็ใส่หางกะทิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดปุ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 ดนะครับ จะได้เอาไข่ใส่ลงไป พร้อมถั่วด้วยนะครับ มันก็จะเดือดช้าหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเตาถ่านครับ สีสันสวยงามมากครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเราจะทำการใส่ไข่ลงไปนะครับ ค่อยๆใส่แล้วเราก็คนคนคนครับ โอ้โห มันน่ากินมากครับท่านผู้ชม จะกวนกวนกวนนะครับ เข้มข้นแน่นอน โอ้โห ถ่ายไปก็น้ำลายไหลไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ถั่วป่นครับ ถั่วป่นคั่วเองตำเองครับ หอมมาก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกัน
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาชิมกันแล้วครับ มาลองดูจะเป็นยังไง ใส่น้ำยาเพิ่มไปก่อนเลย บาดโท แซ่บอีหลี แซ่บขนาดพี่น้อง อือหือมันอร่อยมากเลยครับคุณผู้ชม อื้อหือ มันจะกินยากนิดนึง พริกทอด อร่อยมากครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ